ไม่มีใครมาเปิดเหมือน ท่านอาจารย์นะครับ
อืม
อันนี้ธรรมะที่ถูกปิดไว้ตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาเปิดเนี่ย
อืมใช่ แต่ก่อนเราไม่รู้จริงๆเนาะ
ไม่รู้หลวงปู่
ไม่รู้ว่ามันมีโทษอะไรไง โอ้โหพอพระเจ้ามาบอกมันคือมิจฉาทิฏฐิแล้วมิจฉาทิฏฐิเนี่ยคติคือนรกและกำเนิดเดรัจฉานโอ้โหอย่างเซ็งเลย
พระก็ไม่ยอมบอกญาติโยมอย่างนี้มันจะทำยังไง่
เออ ใช ใช่เพราะพระไม่กล้าบอกไง เพราะก็ครูอาจารย์ก็ทำตามๆกันมา พอทำตามๆผิดตามๆกันมาแล้วไม่เช็คไง พอไม่เช็คก็แต่นี้พอจะมาเช็คเอาตายแล้วทำกันเต็มไปหมดแล้วทำไงดีเนี่ยนะ ถ้าเราพูดไปก็เป็นถ้อยคำชั่วใช่ไหม แต่จะไม่พูดก็ไม่ได้ไม่พูด มันก็ธรรมะที่ดีที่ประเสริฐก็ถูกปิดไว้อย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็ต้องวัดกันน่ะเนาะ วัดไปวัดมาก็ได้มา <laughs> เนี่ยกระแสแห่งธรรมถูกต้องบุคคลนะ ใครจะรู้ได้นะ เห็นนะ เปลี่ยนแปลงได้คนเราใช่ไหม ประเมินบุคคลไม่ได้เลยนะ เนี่ยถ้าใครเห็นโยมนะมาโยมมาอยู่นี่นะงงนะ เอามาไงอะเนี่ย
ครับงงครับถ้าพวกมาเห็นก็ไอ้นี่มันมายังไงวะเนี่ย
นะ ใช่ โดนธรรมะเครื่องกลับใจเข้าไปแล้ว มายาเครื่องกลับใจของพระศาสดาเนาะ เนี่ย โอ้เยี่ยมมากเลย นะ
ผมก็จะพยายามครับที่เพื่อนๆที่หลงผิดก็จะชักเข้ามาให้เข้าทาง ธรรมะ
ฝากบอกออกอากาศไปหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เพื่อนๆนะ
อยู่บนห้างพันทิพย์ครับ
อ๋อ
<laughs>
กลับมาหาพระศาสดาเนาะ
ถูกครับ คือมันไม่ใช่ทางมันลงนรกแง่ๆเลยแหละ
ตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้อะเนาะ มันเป็นความเข้าใจผิดไง ว่ามีก้อนดินศักดิ์สิทธิ์มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ เราปลุกเสกได้เสกแล้วมันขลังขึ้นมาแล้วก็คุ้มครองอะไรได้ ซึ่งพระศาสดาไม่เคยสอนเลยให้เอาสิ่งใดมาคุ้มครองเรานะ พระองค์ก็ตรัสอยู่ตรงๆเนี่ยบอกอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีเนี่ยใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ท่านไม่เคยบอกเลยเอาเครื่องรางของขลังเป็นสรณะเธอนะ อย่างเงี้ยไม่ให้พึ่ง แล้วก็แถมก็ยังบอกอีกว่ามนุษย์เป็นอันมากเนี่ยเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะเนี่ยคือวิ่งแสวงหาไง ที่พึ่ง แต่ไม่รู้หรอกว่าสิ่งเหล่านั้นนะพึ่งไม่ได้ แล้วก็เข้าใจผิดกันใช่ไหม มันเป็นความเข้าใจผิดเนี่ยความเข้าใจผิดเนี่ยแหละที่ท่านเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็นความเห็นที่ผิด คือพูดง่ายๆภาษาธรรมดาก็คือเขาเข้าใจผิด ว่าสิ่งนั้นน่ะดีแต่มันไม่ดีหรอก มันคุ้มครองได้แต่มันคุ้มครองไม่ได้ นะเพียงแก้ความเข้าใจผิดแค่นั้นแหละ นะก็เป็นคนที่เข้าใจถูกและมีสัมมาทิฏฐิ นะเพียงแต่คนไปชี้บอกเท่านั้นเอง ทำให้เขาหายตาบอดตาสว่างขึ้นมานะอย่างเงี้ย
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับขออนุญาตถามพี่เขา
อืม อืมอืม
ที่ เมื่อสักเดือนที่แล้วนะครับมีคณะสังฆาธิการ แถลงออกมาเลยว่าห้ามมีการจำหน่ายพวก วัตถุ
อ๋อใช่ครับ
ทราบเรื่องนี้ใช่ไหมฮะรู้สึกยังไงครับแล้วคิดเห็นยังไงครับถ้ามาถึงพระวจนะวันนี้แล้ว
ใช่ครับทราบแล้วครับ ผมว่าก็ มันก็ดีนะครับ
อืม
คืออย่าง พวกส่องพระเมื่อผมตกงานแน่นอนเลย
อืม
ตกงานแน่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ พวกสิ่งที่ถูกต้องตามพุทธบัญญัติของพระพุทธเจ้า ก็ดีครับ
อืม
ตอนนี้ใครจะสร้างพระสร้างเหรียญทำอะไรต้องไปขออนุญาตก่อนนะครับกรมการศาสนาก่อนนะครับถึงจะทำได้
อ๋อ อืม อืม
ไม่งั้นทำไม่ได้นะครับ คำสั่งมาแล้วครับ รู้สึกว่า อย่างพวกเทวลงเทวรูปในวัดนี่ก็เขาให้เอาออกไปแล้วนะครับ
อืม อืม
จะเป็นลาหงลาหูอะไรอย่างวัดศรีสะทองนครปฐมอะไรพวกเนี้ย ก็หมดครับ
อืม ก็คือเหมือนกับเราตรงไปตรงมาไม่หลอกกันนะเนาะ ว่าพระศาสดาสอนยังไงก็อย่างนั้นน่ะ ไม่งั้นมันกลายเป็นแอบแฝงไง มาอิงกับพระพุทธเจ้า นะ แล้วก็กลายเป็นว่าคนรุ่นหลังที่เขา ไม่เข้าใจก็รู้ผิดไปว่าอ๋อนี่ของพระพุทธเจ้าด้วย แบบเดียวกันอย่างเงี้ย มันเป็นความเข้าใจผิดไม่แยกแยะข้อมูล พูดถึงก็ดี
คือบางอาจารย์นี่ท่านจะพูดอย่างนี้นะแต่ว่าพุทธกับพราหมณ์เข้ากันได้
อืม
พุทธกับพราหมณ์เข้ากันได้ แต่นี่ผมเข้ากันได้ยังไงพุทธกับพราหมณ์พุทธกับพุทธพราหมณ์ก็คือพราหมณ์
อืม
แต่อาจารย์ท่านก็สอนว่าพุทธกับพราหมณ์เข้ากันได้ เอ๊ะอย่างพวกเดรัจฉานวิชาอะไรพวกนี้จะทำอะไรก็ต้องขึ้นนะโมก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตก่อนนะ
อืม
แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็เอ๊ะอย่างนี้มันยังไงผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันเนี่ย
อืม นะ
อย่างนะโมตัสสะภะคะวะโตจะท่องคาถาอะไรก็ยัง ทางเขมรพระลักษณ์หน้าทองหรือว่าสลิกาลิ้นทองนี้ ก็ตั้งนะโมสามจบกันละโอมสลิการินตรงเอยโบริยังเด้งตะตูได้ยงบดาไปสงัดเนียงลืมบทบองกันเลียงอเนตกันดาไปสงัดบรรลุก็ใส่
นะ อ๋อ
โอมสเตนโอมสทิสวหะนี่ผมเรียนมาจากเขมรนะฮะ
อ่า อ๋อ นะ
นี่อาจารย์เขมรแต่มันไม่จริงนะมันไม่ใช่มันไม่ได้ผลนะ
อืม
แต่ผมก็ไม่เคยให้ใครนะ ผมเรียนรู้ไว้เฉยๆ
อืม
ผมเรียนรู้แล้วเอาผมมันไม่จริงกูไปเห็นเป็นใครมาลักมาลึกอะไรเลยไม่มีหรอกครับ
เออ
แต่ว่าคำสอนพุทธเจ้านี่ผมหลงเลยอ่ะ
อ่า
อันนี้มันจริง
อืม
ขอประทานโทษนะครับอยู่ในวงการนี้กี่ปีแล้วครับพี่ครับ
อืม
อุ้ยหลายปีแล้วครับเป็นไม่20 กว่าปีแล้วฮะ
โอ
อ๋
้
20-30 ปีได้แล้วครับ
อ
เงินผ่านมือสูงสุดนี่หลักกี่สิบล้านครับโทษครับ
อันนี้ไม่พูดได้ไหมครับ
ไม่พูดได้ครับ
นะ
แสดงว่าเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ
เออ โยมบอกชื่อได้ไหมสงวนไหม
ผมไม่สงวนครับ
เหรอ
ทิพโตภัย บีนครศรีครับชื่อผมในสัญญาพวกพระเครื่อง บีคอนศรี
บีพรศรีเหรอ
ครับ
อ๋อ
อยู่ซุ้มไหนเนี่ยครับพี่ครับ
อยู่ซุ้มนั่นแหละครับบนพันทิพย์นั่นแหละ
พันทิพย์เลยครับ
อ๋อ
เรารู้จักครับ รู้จักกันเขาเป็นนายกสมาคมพระเครื่อง
จ่าพลก็มาแล้วนะครับจ่าพลนี่มาอยู่พุทธวจนะทราบไหมฮะ จ่าพลมาแล้วครับ
ไม่ มาแล้วเลย
ฮะ มาแล้วครับจ่าพลมาเรียบร้อย
จากพลปู่ทวดอืม
ที่ทำหลวงปู่ทวดเลย
อ่า อืม
โอกาสพระอาจารย์ถามพี่ว่าที่บอกว่าดินที่ไหนดีที่สุดนะครับพี่
มันก็ดีทุกที่นะครับดินแหละแต่ว่ามันจะไม่แตกต่างกันฮะดินสุพรรณจะเป็นดินเปรี้ยวมันจะออกมันๆเหมือนกับพระ เครื่องที่เมืองสุพรรณเนี่ย
ถ้าเนื้อมันปูนี่ดินที่ไหนนะครับ
เนื้อมันปูนี่ของไอ้อยุธยาครับ
อ๋ออันนี้ราคาดี
ขุนแผนบ้านกลางอ่ะ
อันนี้จะราคาดีใช่ไหมครับ
ก็เป็นหลักแสนนะครับหลายๆแสนนะครับ
อืม
โอ้โห
แค่ดินนะแค่ดินเนาะ
แต่พวกนี้ ครับ
แค่ดินเนี่ย ดินแพงที่สุดประเทศไทยครับดินแพงสุดทองแดงแพงที่สุดทองเหลืองแพงที่สุด
อืม
แล้วมีลูกค้าแย่งกันไหมครับ
ก็มีนะครับ บางคนก็ จะเอาไอ้นู่นนี่ก็มีใบสั่งมาก็หาให้เขาครับ
อืม
แต่นี่เลิกหาแล้วไม่เอาแล้วครับ
อืมดี
มั่นใจว่าตกงานแต่ไม่ตกนรกนะครับ
ใช่ครับเอาไม่ตกนรกดีกว่าครับ
<laughs> นี่กำลังรู้ชัดแจ้งซึ่งดินโดยความเป็นดิน นะ
ดินกำแพงเพชรนี่จะละเอียดนะฮะเนื้อพระกำแพงเพชรนี่จะละเอียดยิบไม่มีก้อนหินดินทรายแม้แต่นิดเดียว
อืม
ถ้าเป็นดินสุโขทัยจะหยาบเหมือนนางพญาครับ
อืม อื
นั่นแหละ จะเป็นอย่างนั้น
แล้วดินของพุทธเจ้านี่เคยได้ยินไหมครับ
ยังไม่เคยได้ยินเลยครับ
ยังไม่เคยได้ยินเลยนะมหาปัตตภีอะไรเงี้ยก็ดินฝุ่นปลายเล็บนะครับ
เอานี่เพิ่งจะได้ยินเนี่ย ไอ้ทิ่มลงไปในดินแล้วขึ้นมาติดปลายเล็บใช่ไหมฮะ
ต้องขออนุญาตพระอาจารย์ต้องขยายความให้ฟังหน่อยนะครับ
ใช่ใช่ ฟังมา5-6 เดือนเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดานะ เก่งเก่งใช้ได้เลย
ขอโอกาสครับพอดี เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับมีญาติธรรม ขอคำแนะนำสำหรับคนที่มีพระเครื่องเหล่านี้อยู่ควรจะทำอย่างไร